วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ภาษาอังกฤษเขามีสำนวนอยู่สำนวนหนึ่งนะครับ burning midnight oil แต่แปลเป็นไทยตรงๆก็คือว่ากำลังเผาน้ำมันในตะเกียงแบบหยดสุดท้ายละ ก็คือหมายความว่าน้ำมันหยดนี้หมดเมื่อไหร่เนี่ยไฟก็จะดับทันที นี่คงจะเป็นสำนวนที่จะใช้อธิบายสถานการณ์ใน คองเกรสในสภาคองเกรสของอเมริกาได้เป็นอย่างดีนะครับก็กำลังเผาน้ำมันหยดสุดท้ายจริงๆคุณวิชัย
ใช่ใช่แล้วตกลงเวลาบ้านเรานี่มันกี่โมงอ่ะเราจะได้ตามลุ้นกันได้ว่าตกลงเที่ยงคืนของเขา วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดก็คือเที่ยงวันศุกร์ของเรา
คือ เที่ยงวันศุกร์ของเรา
อ่า
เที่ยงวันที่สิบแปดบ้านเรา
ใช่ อ่าบ้านเราคือวันศุกร์ใช่ไหม
อ่าเที่ยงวันสิบแปดบ้านเราเกิดจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
คุณธนงขันทอง
คือ ใช่คือคือความคาดหวังว่าก่อนเที่ยงคืนก่อนที่น้ำมันหยดสุดท้ายในตะเกียงจะถูกเผานะ
อืม
คองเกรสจะต้องหามาตรการทางกฎหมายบางอย่างที่หนึ่งทำให้อเมริกาไม่ล้มละลาย
เออ
กับสองทำให้ไอ้ที่เรียกว่า shutdown เนี่ยมันมันมีจุดจบสักทีหนึ่งนี่สิบหกวันสิบเจ็ดวันมาแล้วนะผ่านมาแล้วนะนะครับ
ใช่ครับอืม
คุณธนงมองว่าก่อนน้ำมันหยดสุดท้ายตะเกียงเนี่ยจะถูกเผาไปเนี่ยมันมันพอจะเห็นอะไรบ้างไหม
ครับ
อืม
ผมว่าทุกอย่างเนี่ยแขวนอยู่บนเส้นด้ายของพวก Tea Party ที่เราเคยคุยกันมานะฮะก็คือพวกที่ภาษาไทยเรียกว่าพวก
อ่า
มุ้งนะฮะเหมือนมุ้งงูเห่านะฮะของ <laughs> บ้านเราที่เคยมีการเมืองของพรรค
ของพรรครีพับลิกันเนี่ยนะ
อ่า
รีพับลิกันนะครับว่าจะเอาอยัางไง
แล้วมันมีพลังแค่ไหนไอ้มูงูเห่าเนี่ยไอ้ Tea Party เนี่ยฮะ
โอ้ก็ ค่อนข้างที่จะมีพลังค่อนข้างที่เยอะนะครับ
คือพวกนี้สุดขั้วเลยนะ
คือสุดขั้วนะครับไม่
เอออืม
ไม่เพิ่มการใช้จ่ายต้องลดหนี้ให้ได้ต้องลดประกันสุขภาพต้องลด
อืม
โอบามาแคร์ให้ได้อะไรทำนองนี้นะครับคือ
อืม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 
สถานการณ์เดี๋ยวผม brief อย่างนี้นะฮะล่าสุดมาเนี่ยก็คือเรื่องอยู่ที่
อืม
Senate อยู่สภา Senate อยู่
ครับ
ทางกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาจะผ่านเนี่ยต้องผ่าน สามเจ้าด้วยกันเจ้าแรกก็คือว่าสภาล่างนะครับคือสภาผู้แทนราษฎรนะครับ House of Representatives แล้วก็สภาสูงก็คือวุฒิสภาแล้วก็ท้ายที่สุดมาประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ต้องเซ็นด้วย
อืม อืม
แล้วประธานาธิบดีบารักโอบามามีสิทธิ์ที่จะวีโต้นะฮะถ้าเกิดไม่เห็นด้วย
อืมอืม
แล้วก็ถ้าเกิดสภาต้องการที่จะ override หรือว่าจะต้องการที่จะเอาชนะก็ต้องโหวตให้ได้สองในสามนะครับทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยเรื่องมันมีปัญหาอยู่สองเรื่องที่มันพันกันอยู่ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องการปิดรัฐบาลก็คือ
อืม
งบประมาณของการใช้จ่ายแผ่นดินเนี่ยมันไม่ผ่านนะฮะก็เลยปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่ง
อืม
ตุลาคมมาจนถึงเนี่ย
สิบหกวันแล้ว
โอ้โหสิบหกวันแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะครับก็คือรัฐบาลนี่ไม่มีเงินหล่อเลี้ยงนะครับไม่รู้เปิดมาได้ยังไงนะไม่รู้ดำเนินการได้อยู่ยังไงนะฮะสิบเข้าย่างเข้าสู่อาทิตย์ที่สามประเด็นที่สองก็คือวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยก็จะครบกำหนดเส้นตายที่ทางกระทรวงการคลังสหรัฐบอกเลยว่าทางรัฐสภาหรือว่าคอนเกรสจะต้องผ่านกฎหมายอนุญาตให้กระทรวงการคลังเนี่ยกู้
อืม
ก่อนนี้เพิ่มได้อ่าอ่านะครับ
ก่อหนี้เพิ่มได้เพื่อที่จะไปจ่ายหนี้นะครับเพราะว่าเพดานหนี้ชนละ
อืม
สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านแล้วครับ
อืม
ฮะก็ต้องต้องขยับขึ้นไม่งั้นโอ้โหเช็คที่จะต้องจ่ายประกันสังคม Social Security Medicare ประกันสุขภาพหรือว่ากระทรวงการคลังมีนี่
เงินเดือนน่ะเงินเดือนพนักงานน่ะ
เงินเดือนอะไรทุกอย่างไปหมดเลยนะฮะคือมันก็จะเป็นล็อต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 กันอยู่นะฮะมันก็จะเซ็นเช็คไม่ได้โอ้โ
อืม
โอ้ยุ่งเลย
หเช็คเด้งทีนี้ก็จะยุ่งเลยนะฮะเพราะว่า
อืม
วันนั้นเนี่ยกระทรวงการคลังก็จะเหลือเงินอยู่ในกระเป๋า สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเ
เท่านั้น
อืมอืมอืม
ท่านั้นเองนะฮะ รู้สึกว่าจะจนกว่าวอร์เรนบัฟเฟตต์นะวันนั้นนะ
ใช่ใช่แล้วมันยุ่งตรงที่ว่ามันไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยพันธบัตรทั้งหลายนั่นสิใช่ไหม
ครับ ครับทีนี้ทาง Republican เขาก็รู้ว่าทางฝ่ายรัฐบาลอาจจะเสียเปรียบก็ได้นะถ้าเกิดเขาเล่นไม้แข็งคือสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าให้โอบามาเสียหน้า
อืม
ให้โอบามาแช่แข็งโอบามาแคร์ไปปีหนึ่งไอ้ประกันสุขภาพอะไรที่ใช้จ่ายที่เพิ่มอะไรเนี่ยให้ลดกันนะฮะแต่ทีนี้ปรากฏว่าทางโอบามานี่เสียงแข็ง
อืม
อืม
ไม่ยอมเจรจาแม้แม้ทั้งขณะนี้นะครับบอกว่า Republican มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือโหวตนะครับเพื่อให้การใช้จ่ายของภาครัฐบาลเนี่ยเปิดสามารถเปิดได้อันแรก
อ๋อ ไอ้ตอนแรกเราก็นึกว่าที่โอบาโอบามาไม่มาประชุมเอเปกเพราะว่าจะใช้เวลากับการเจรจาก
ไม่ไม่ได้เจรจาเลยไม่มีการเจรจาเลยครับโอบามาเนี่ย
็ไม่มีมีเลยใช่ไหม
กระต่ายขาวเดียว
ปักหลัก ปักหลักอยู่ที่ทำเนียบขาวครับนะฮะเพราะฉะนั้นเองเอ่อทางทาง Republican นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามนะฮะที่ House ข้างล่างที่ที่สภาล่างก็พยายามที่จะผ่านกฎหมายแต่ไปมาเสียงไม่ได้
อืม
Republican ก็เสียงแตกนะครับไม่เห็นด้วยก็เลยเรื่องณขณะนี้ล่าสุดมานะฮะที่กำลังเรากำลังคุยกันเนี่ยเรื่องกำลังอยู่ที่ Senate อยู่นะฮะใน Senate ทั้ง Republican กับทั้งฝ่าย Democrat นะครับคือวุฒิเนี่ยกำลังพยายามที่จะตกลงเรื่อง compromise ก็ออกมาเชิงว่าจะมีข่าวดีบอก
อืม เออนั่นสินี่ดูดูเหมือนว่าตั้งแต่ไอ้ shutdown มาสิบกว่าวันเนี่ยนี่เป็นข่าวดีเล็กๆเพียงข่าวเดียวที่เกิดขึ้นนะใช่ไหม
ครับ เป็นเป็นแสงสว่างของความหวังเล็กน้อยนะครับ
เออ
อืม
แต่อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดผ่านเป็นแพ็กเกจมานะฮะแล้วก็โยนไปที่ให้ทางสภาผู้แทนเนี่ย
อืม
ก็ไม่แน่ว่าเขาจะหยิบยกหรือเปล่านะฮะเพราะว่าคนที่จะมาหยิบยกเนี่ยก็คือประธานสภา
อ่า
จอห์นแบนเนอร์จอห์นแบนเนอร์เนี่ยก็ก็ต้องคิดหนักว่าจะเอากฎหมายที่ Senate เนี่ย อนุมัติแล้วเนี่ยมาถกกันแล้วก็มาโหวตกันหรือเปล่าเพราะว่า เขามีกฎในพรรครีพับลิกันนะครับกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยถ้าจะเอามาโหวตเนี่ยต้องมีการซาวเสียงอย่างไม่เป็นทางการจากรีพับลิกันก่อนอ่าทีนี้
อ่าอ่า ต้องมีเสียงข้างมากว่าทำท่าว่าจะลงคะแนนเสียงให้ก่อนถึงจะเข้ามา
ต้องมีเสียงข้างมากอ่าไม่ใช่ ทำนองนั้นนะฮะในในนั้นแต่ทีนี้ก็จอห์นแบนเนอร์ก็คงไม่กล้าเสี่ยงเขาบอกเขาบอกเขาบอกว่าก็มีคำขู่นะฮะถ้าจอห์นแบนเนอร์เนี่ยฝืนขืนฝืนมติพรรคเนี่ยอาจจะถูกปลดก็ได้
ใช่ไหมครับอืมอืมอืม อืม อ่า
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องมันก็เลยยุ่งนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็คือ
อ๋อ
ความความประนีประนอมกันเนี่ยไม่ได้ให้ผ่านแบบเบ็ดเสร็จนะครับก็คือประนีประนอมคือเลื่อนกฎหมาย งบประมาณเนี่ยให้รัฐบาลดำเนินการไปได้ถึงเดือนกลางเดือนมกรา
อ่า
ซื้อเวลาไปหน่อย
อ่าเสียเวลาถึงมกราก่อนอืม
ซื้อเวลาไปนิดนึงนะครับแล้วก็ทางด้านเพดานหนี้ก็ซื้อเวลาไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์แค่นั้นเองนะฮะทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของ
อืม
การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะกิจเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาเบ็ดเสร็จเลยเพราะว่า
อ่า อ่า
ความแตกต่างกันระหว่างจุดยืนนะครับกับ
เยอะมากอืม
ระหว่าง Republican กับ เดโมแครตหรือว่ากับทางประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยยังห่างกันเยอะเลยในเรื่องการปรับลดงบประมาณครับ
ครับ ก็ก็แสดงว่าในในขั้นตอนของวุฒิสภาขณะนี้ก็คือว่าความเป็นไปได้ก็คือมาตรการอย่างที่ว่าก็คือซื้อเวลา
ครับ
นะครับเรื่องชัตดาวน์นี่ก็อาจจะขยายอย่างน้อยมีเงินจ่ายเงินเดือนให้กับเจ้าหน้าที่จนถึง
อืม
มกราใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มเพดานหนี้จนถึงอย่างน้อยกุมภาพันธ์
ถูกต้องครับ ครับ
นี่คือน่าจะเป็นข้อเสนอของทางด้านวุฒิสภาใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าข้อเสนอเหล่านี้เนี่ยก็ต้องกลับมาที่สภาล่าง
ครับ
ซึ่ง
สภาล่างก็ต้องโหวตให้ผ่านซึ่งสภาล่างนี้
อ่า
Republican เนี่ยคุมเสียงข้างมากนะฮะแล้วหนึ่งคือ
อ่าอ่า
<laughs> ประการแรกคือยังไม่แน่ว่าจะรับมาพิจารณาประการที่สองเวลาโหวตไปแล้วไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ
อื ม
ค่อนข้างที่จะตรึงเครียดกันอยู่เลยครับ
อืม
อืมแล้วคราวนี้คุณธนงคิดว่าโอบามาขณะนี้เขาก็รู้ว่าตอนนี้ทางออกมันมีน้อยมากเนี่ย
ครับ
ล่าสุดโอบามาเองจะทำยังไง
ฮะเท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็แปลกเหมือนกันนะฮะที่โอบามาไม่ค่อยจะแยแสเท่าไหร่
อืม
ดูเหมือนว่าโอบามา คิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่านะครับเพราะว่า
หรือว่าหรือว่าเป็นลีลาท่าทางที่ทำ เอ่อปาก ปากกล้าขาสั่น มีไหม
ก็โอบามาผมว่าเขาคงต้องมีแผนอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่ได้มี
เออครับ
ยื่นอะไรที่เป็น ข้อเสนออะไรให้กับฝ่ายริพับลิกันเลยนะฮะพูดอยู่อย่างเดียวหน้าที่ของคุณเนี่ยหน้าที่ของพวกคุณนะฮะฝ่ายฝ่ายริพับลิกันเนี่ยก็ต้องผ่านกฎหมายการใช้จ่ายนะครับเพื่อให้รัฐบาลเปิดปกติผ่านเพดานหนี้เพื่อให้รัฐบาลไม่ผิดชำระหนี้นะครับพูดอยู่เพื่ออยู่แค่นี้เอง
ใช่อืม อืม แต่ว่ารู้สึกโอโอบามาจะพยายามบอกโหวตสิโหวตสิเขามั่นใจมากเลยเหรอถ้าโหวตเขาชนะเหรอในเมื่อเขาเนี่ยก็รู้ว่าเสียงส่วนใหญ่มันอยู่ริพับลิกันหรือว่าเขารู้ไปแอบสืบทราบมาว่ามีหนอนบ่อนไส้อยู่ในริพับลิกันที่จะพร้อมจะโหวตมาให้ข้าง
ครับ ครับ
ทำเนียบขาว
คือเขาคือผมคิดว่าเขาคิดว่าที่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดมาเนี่ยจะเป็นผลเสียกับฝ่ายริพับลิกันมากกว่าเ
อืม
อ่า
พราะการปิดรัฐบาลอ้าวใครเป็นคนปิดอ่าก็คือทางฝ่ายริพับลิกันโอ้โหประชาชนฮะทางด้านนี้เพราะว่าโพลที่ออกมาเนี่ย
อ่ะโยนบาปมาทางนี้เลยนะเอออืมอืมอืม
ประชาชนส่วนใหญ่จะโทษหนึ่ง ริพับลิกันเป็นตัวต้นเหตุทำให้เกิดมีความเสียหายเรื่องทางด้านปิดรัฐบาล
อืม อืม อืม
สองก็คือฝ่ายเดโมแครตสามค่อยโอบามานะครับแล้วก็คือยังไม่ค่อยได้ถูกถูก blame เท่ากับ ทางด้านฝ่ายริพับลิกัน
อืม
ทีนี้พอมาเรื่อง กฎหมายยกเพดานหนี้ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่าเนี่ยถ้าหากว่าไม่ผ่านวันที่สิบเจ็ด คนที่จะโดนหนักนะฮะน่าจะเป็นริพับลิกันมากกว่า
อืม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 
นะฮะน่าจะมากกว่าโอบามาเพราะว่า
อืม
เช็คเช็คอะไรที่จะออกเนี่ยอ้าวออกให้กับทหารผ่านศึกนะออกให้กับคนที่เอ่อ
อืม แต่รัฐบาลโดนหนาแน่นอน
สหรัฐอเมริกาอ่า
ใช่
ว่าทำไม
อเมริกาเนี่ย
ทำไมไม่หาทางออกทำไมมาถึงจุดนี้ได้
ใช่ครับ
ครับ
อืมอืม
คือตอนนี้เผือกร้อนเนี่ยทำท่าจะไปอยู่ที่ประธานสภาโบเนอร์แล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าหากว่าทางวุฒิสภาเขาตกลงว่าอย่างนี้แหละจะเสนอแบบนี้แหละนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็กลับมาหาโบเนอร์และโบเนอร์จะกล้าไม่กล้า
ครับ อ่าบนบน
มีคนมีมีคนบอกว่าอาจจะทำก็ได้นะคือไม่โอ้
ครับ
คือเสียงในพรรค ริพับลิกันไม่เอาด้วยแต่ว่าโบเนอร์บอกว่ามันต้องเอาอ่ะ
อ่าครับก็มีเสียงอย่างนั้นโบเนอร์บอกว่าอาจจะแหมคล้ายๆว่าเสี่ยงตายนะครับเอาเนี่ยไปเสนอแล้วพยายามที่จะได้โหวตจากริพับลิกันส่วนหนึ่งเดโมแครตส่วนหนึ่งเนี่ยให้มันผ่านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นผ่านชั่วคราวนะครับ
ใช่ไหม อ่า
อืม
ให้ประเทศเนี่ยมันเดินหน้าไปได้อย่างน้อยไปถึงเดือนมกรากับเดือนกุมภาพันธ์ไปก่อนนะถึงแม้ว่าอาจจะต้องเสี่ยงกับตำแหน่งตัวเองก็ตามแต่ว่า
อืมอืม
อันนี้คือคือจุดยืนของบนแบนเนอร์ที่เขาพูดเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้นะครับว่า
ครับครับ อืม
เขาได้เปลี่ยนท่าทีหรือยังนะครับเพราะว่าทางฝ่าย ริพับลิกันเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าว่าทางฝ่ายทีพาร์ตี้ขณะนี้เป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ
ครับ
คราวนี้สัญญาณล่าสุดจากหน่วยงานหรือว่าบริษัทที่จัดทางด้านเรตติ้งอย่าง Fitch Rating ล่าสุดก็เริ่มเตือนละ
ครับ ครับ ครับ
บอกว่าถ้ายังไม่แก้ไขอะไรให้มันเห็นผลภายในวันสองวันเนี่ยนะ
อืม
จะลดอันดับความน่าเชื่อถือ
ครับ
ของ
อืม
โดนแน่
อเมริกานะครับจาก เอ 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 สาม เอเนี่ยเป็น
ครับ
เอ เอบวกเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งแน่นอนคงมีผลทางด้านจิตวิทยาเยอะเลยใช่ไหม
ครับโอ้ผมผมว่าก็คือมีเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าพันธบัตร รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเกรด A นะครับ
อ่า เอ สามตัวคิดดู
เอ สามตัวที่ธนาคารกลาง
ซึ่งมันจริงๆความเป็นจริงก็ไม่ควรจะดีขนาดนั้นนะ
ทั่วโลก ผมว่า
ใช่ไหม
อ่าแต่เขาเป็นใครล่ะอ่า
ผมว่ามันท่าทางจะเป็นจังนะแต่ว่าแต่อย่างว่าเถอะทุกคนหลับหูหลับตาซื้อรวมทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยเราด้วยธนาคารประเทศไทยถือเท่าไหร่ทราบไหมครับ
เออเออ
ห้าหมื่น ล้านถึง หกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว
โอ้โอ้
ถ้าจะบอกว่าไม่มีผลต่อเราไม่ได้นะ
อืม
บอกไม่ได้นะครับว่าไม่มีผลนะครับ
เออ
อืม
จีนถือ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญนะครับ
อืม
ถ้าหากว่า downgrade นะครับเกิดที่ทาง Fitch หรือว่าทาง Moody's หรือว่าทาง
เออ เออ
เอส แอนด์ พี ซึ่งเป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ย ไปลดเกรดเหลือ เอ เอ กว่าเนี่ย
อืม
แสดงว่าบอนด์พวกนี้ก็ต้องถูกเทขายนะครับเวลาการเทขายมูลค่ามันก็ลดมูลค่าก็ลดโอ้โหไม่รู้ว่าหายไปเท่าไหร่นะครับที่ทางธนาคารประเทศไทยถือเนี่ยอาจจะหายไป
อ่า อืม อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้
หรือขายหนักๆหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยเหลือ
โอ้โหโอ้โห
อำนาจซื้อเหลืออยู่ สามหมื่น ล้านเนี่ยยุ่งเลยนะครับ สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเนี่ยสมมติเราถืออยู่หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
อืม
โอ้โหมีผลกระทบต่อ ความมั่งคั่งของประเทศไทยเลยหรือว่าของประเทศกลุ่มประเทศต่างๆอะไรต่างๆที่ทางที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วยิ่งอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะลามปามไปที่แบงก์ด้วยครับเพราะว่าแบงก์เขาก็ใช้เวลาเขาจะกู้ข้ามคืนกู้เพื่อสภาพคล่องนะครับ
อืมอืม อ่า
overnight กันเนี่ยฮะเขาก็วางบอนด์สหรัฐอเมริกาเนี่ยกับอีกธนาคารแห่งหนึ่งตึงไว้นะครับเพื่อจะเอาสภาพคล่องนี้มาใช้ก่อนนะครับแล้ว
ครับ อืม
พอมีเงินก็มาคืนคืนค่อยเอาพันธบัตรนี้มา
อืม
มันก็จะติดขัดไปหมดถ้าหากว่าพันธบัตรเนี่ยมันเสื่อมค่าลง
อืมอืม
หรือไม่ว่าถ้าว่ามันเสื่อมค่าลงก็ต้องเอา collateral หรือว่าหลักทรัพย์อื่นๆเนี่ยมาเติมเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะปั่นป่วน
เออแบบ อ่าก็ทำให้ต้นทุนก็ทำให้ต้นทุนก็แพงขึ้นอีกเยอะแยะเลยนะครับ
โอ้ครับ
อืม
อ่า
อืม
อืม
ถ้าคุณธนงเองมองแล้วมันคิดว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะลงเอยยังไงอ่ะ
อืม
ผมก็เชื่อผมก็เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้อเมริกาล้มละลาย ไม่ว่าจะเป็นริพับลิกันเดโมแครตนะ
ผมเดาผมเดานะนาทีสุดท้ายอ่ะ
อืม
ครับ
จะต้องมีทางออกนาทีสุดท้ายเลยนะผมว่าต้องเขารอกันแหละ
ครับ ครับ ครับ
นับถอยหลังและนับนาฬิกา
ครับ
แล้วพอสักสักสี่ห้าชั่วโมงก่อนจะถึงเส้นตายอ่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าทางฝ่ายโบบามากับฝ่ายโบเนอร์ต้องยกหูคุยกันหรือไม่ลูกน้องก็บอกคุยกันหน่อย นะแล้วผมว่าต่างคนต่างก็รู้แหละว่ามันปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้หรอก
อืม
ถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นเนี่ยมันเสียหายทั้งคู่
ครับ
และมันไม่มีใครให้อภัยเลยนะประชาชนจะ โดนจะด่าทั้งสองฝ่ายแล้วว่าพวกคุณเป็นนักการเมืองภาษาอะไรอ่ะ แค่นี้หาทางออกไม่ได้ทั้งๆที่ก็รู้ว่ามันต้องมีทางออกยังไง
ครับ
ฉะนั้นผมเดาเอาว่าซื้อเวลา
อืม
อย่างที่คุณธนงบอกแหละก็เลื่อนไปถึงกลางเดือน
ครับ
มกรา
ครับ
หรือกลางเดือนกุมภามันมีสองเรื่องใช่ไหม
ครับ
มันเป็นเรื่องงบประมาณกับไปเรื่องเพดาน
นี่
นี่ด้วยฉะนั้นก็ผมว่าก็ซื้อเวลาไปสัก
ครับ
สามสี่ เดือนแล้วมาสู้กันใหม่ <laughs> หาเสียงกันใหม่ว่าเออประชาชนจะเข้าข้างใครหรือไม่ยังไง
อ่าอ่า
ครับ เอ่อแล้วลองเรามาดู scenario ว่าถ้าหากว่าไม่ผ่านเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อ่าอ่าอ่าดูสิว่าภาพที่น่ากลัวที่สุดมันจะเป็นยังไง
โอ้ยนี่ซี เอ็นเอ็น Money เนี่ยเขาออกมามาวิเคราะห์บทวิเคราะห์เลยเตือนไว้เลยนะฮะ
อืม
หลายประการนะครับ
อืม
หนึ่งถ้าไม่ผ่าน เขาบอกว่าตลาดหุ้นจะ crash
โอ้
ถล่มทลายนะครับเพราะว่าคนหนีออกมาก่อนนะฮะ
ที่ รวมถึงของไทยด้วยนะ
ช็อก
ใช่ไหม
crash ก็ crash ทั่วโลกพร้อมกัน
อืม
ประการที่สองก็จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยของโลก
อืม
อย่างค่อนข้างที่จะรุนแรง
อืม
อืมอืมอืม
น่ากลัวนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นศูนย์กลางการเงินของโลกนะครับเป็นลูกหนี้รายใหญ่ที่สุดในโลกและลูกหนี้รายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย
อ่า ไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ย
<laughs> จ่ายดอกเบี้ย ฮะถังแตกครับ
อืม
ประการที่สามก็คือ Money Market Funds หรือว่ากองทุนอะไรต่างๆที่แหละกองทุนตราสารหนี้นะฮะที่ประชาชนเข้าไปซื้อถือเยอะเพราะว่ากองทุนเนี่ยก็จะระดมเงินฝากจากประชาชนก็ไปซื้อบอนด์อะไรต่างๆทั้งหลายเพื่อจะกินดอกเบี้ยนะครับ
อ่า อ่า อืม
ก็จะถูกเทขายถล่มทลาย
ความน่าเชื่อถือจะไม่มีเหลือเลยนะครับอืม
โอ้โหเหมือนคล้ายๆช่วงที่ Lehman Brothers ล้มเมื่อปี
อ่าอ่า
สองพันแปด นะฮะในประการที่สามนะฮะ ประการที่สี่นะฮะก็คือแบงก์บางแบงก์อาจจะถูกประชาชนไปแห่ถอนเงิน
โอ้ยุ่ง
อ่าเขาดูแบงก์บางแบงก์ที่สถานภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะอาจจะเอ่อใน
อืมอืม
book ไม่ดีอาจจะมีการปล่อยไอ้ไอ้ในภาคที่ไม่ค่อย จะมีเสถียรภาพมากเช่นอสังหงอสังหาทำนองนี้ประชาชนอาจจะไปแห่ไปถอนแล้วก็แบงก์ที่อ่อนแอเนี่ยอาจจะล้มได้นะฮะทางการเธอจะต้องเข้าไปกอบกู้นะฮะนี่ ซี เอ็น เอ็น Money เนี่ยเขาวิเคราะห์มานะฮะแล้วก็ บางแบงก์เนี่ยเขาบอกว่ามีแต่แบงก์ที่แข็งแรงที่สุดนั้นที่จะอยู่ได้นะครับส่วนแบงก์ที่อ่อนแอเนี่ยคงจะต้องล้มไปแต่ผมว่าถ้าเกิดมันล้มเนี่ยมันก็คงจะต้องล้มเป็นระบบนะเป็นโดมิโนเพราะว่าแบงก์ขนาดนี้มัน
แบงค์ใหญ่มันก็ต้องอาศัยแบงค์เล็ก
ระบบการเงิน
อ่า
อ่าฉันอืมใช่พัวพันกันหมดใช่ใช่
ระบบการเงินมัน พัวพันกัน เชื่อมโยงกันหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเองก็
นี่คือ worst case scenario
การครับ worst case scenario ฮะและการปล่อยกู้ของแบงก์เนี่ยก็จะต้องชะงักเลยแบงก์คือพูดง่ายว่าเขาต้องเก็บสภาพคล่องไม่กล้า
คือมัน อ่า อ่าฮะ
อ่า
ที่จะปล่อยกู้ครับ
อืม
อืม
worst case
ครับ
ก็ฟังดูแล้วมันน่ากลัวมากเลย
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่านี่เป็นภาพที่
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นภาพที่คนทั้งโลกกำลังกำลังดูอยู่
ครับ
ด้วยความ หวั่นไหวมากเลยนะใช่ไหมก็ว่าเพราะว่าถ้ามันอย่างที่บอกถ้า crash แบงก์ล่มเนี่ยมันไม่ใช่มีผลเฉพาะคนอเมริกันอย่างเดียว
ครับ
อืม
ฮะมันก็ลากมันก็ลากกันไปหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นแต่แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว สามหมื่น ล้านเนี่ยก็ กระทรวงการคลังอาจจะถูไถไปไปได้อีกเดือนนึงนะฮะอาจจะปรับลดจ่ายหนี้บ้างไม่จ่ายโน้นบ้างนะฮะคือคือ
เออ
อืม
เป็นการเล่นแร่แปรธาตุหน่อยแต่ว่า ถ้าไม่ผ่านวันที่สิบเจ็ดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเขาอาจจะรอให้รอให้มันอย่างน้อยคือมีผลพังไว้นิดนึงนะฮะจะได้เบลมอีกฝ่ายแล้วไปตกลงกันวันที่สิบแปดหรือเปล่าหรือว่าสิบเก้าอะไรทำนองนี้นะ
อ่า
โอ
ฮะเราเรา
อืม
้เสียหายมากเสียหายมาก
ก็ไม่รู้ว่าเออ
ค่ะ
เสียหายมาก
จะเสียจะจะ
มันเหมือนกับอยู่หน้าผาแล้วอ่ะแล้วคุณผลักลงนะมันขึ้นยากนะคุณ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่
ความชื่อเสียงที่เสียหายนี่มันกลับมายากมาก
ครับ
อืมเอาละครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย